สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณนายบ้านนา JO1 Official นะคะ ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งกำลังสิมาเทสเสียง เทสระบบเสียงค่ะ ฝนก็ยังตกอยู่เลยค่ะ ฝนตกตลอดเลยแต่ก็บ่แห้งปานใดค่ะ
เสียงมันจอบกันมันจะไม่ได้สิ
คือจังฟ้าพระกาหัวใจของน้องหักแน่คำสัญญาว่าสิมาเป็นเหตุมาแเปลี่ยนแปรผันเอาผู้นั้นสำคัญต่อใจน้องบ่มีความหมายอย่างแล้วเดี๋ยวว่าเสียคือข้ากำกำที่ไม่จำที่คดีโลกหักหาย ตั้งไปเบิดใจแต่ที่ที่ได้แต่คำอำลาอายบอกแค่น้ำตาทุกคำสัญญาที่น้องถนอมบ่อยากเสียใจบ่อยากตัดใจแต่จำต้องยอม บ่พร้อมยอมต้องยอมเป็นผู้ผิดหวัง เป็นอย่างที่สั่งคนหัก เหตุดีนังว่าพกมาเหลือหาความดีจังอย่างนี่บ่นอนี่บ่นอเขาว่าผิดหวังน้ำตาย้อยยังดังถึงความหลังความเดิมจากใจ คนผู้พายมันเบิดความหมายแค่อายไปต่อคนผู้พายมันเบิดความหมายแค่อายไปต่อนี่บ่นอคนที่มันหัวใจพอดีได้ของสองคนจังน้องได้แค่อกหักบ่สมหวังที่ชายหลายหล่นเป็นคนแก่หนทางใจไม่เก่งหัวใจน้องเก่งของเบิดแล้วคนโก ลืมคนนั้นกลัวภาพจำหอยเจ็บที่เสียใจโอเลและไปเป็นของเขาแล้วสิงามทำไหนสิแค่ทำไหนสิพอแล้วคงสิพอแม่นแนวที่น้องสิมา คงอายคน ตา ว่าจะสัญญาเคยเว้าเล่นสาสัญญาเคยเว้าไปหาเขาเลยหลายโลกพี่น้องสิลืมตั้งแต่มือนี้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 อายอย่าห่วงนางเจ็บกระสร้างมือทางให้พี่ปวดกระสร้างมือทางให้พี่จากกันด้วยดีสุขีอาย จบกันด้วยดี สาเด้อ อายเออ
อย่างนี้ยังบัดที่นี่
การแจกเสือก่อนแป๊บนึง
เอาอีกแล้วนี่แนวให้ประจำ เดี๋ยวเห็นบอกว่าวันนี้ผู้ให้การสนับสนุนนะครับทีมงาน กะทิสดอร่อยดีวันนี้จะมีกิจกรรมบนเวทีเช่นกันทีมงานถ้าเราพร้อมก็เปลี่ยนสคริปต์ก็ขึ้นมาเลยก็ได้นะครับเพื่อร่วมสนุกนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ มาน้ำกัน เออ ฮะ พูด ว่าเออ เอาพี่น้องที่ยังให้ลมนอกรีบเบ่งลงแล้วกันเนาะนะครับตอนนี้
ฝนก็สิตก
หรือจะเอาช่วงคอนเสิร์ตนี่ทันไหม อ๋อตอนนี้ยังไม่เข้าใช่ไหมตอนนี้ยังไม่เปิดใช่ไหม เดี๋ยวพูดคุยต่อเดี๋ยวคุยต่อแป๊บนึง ใคร
FC มาคักแท้
<laughs> ตามหน้า ได้ เดี๋ยวพอดีกิจกรรมของทางกะทิสดอร่อยดีจะมีอะไรมาแจกพี่น้องประมาณสัก3 นาที 3 นาที 5 นาทีประมาณนี้นะ
เพิ่นว่าบ่ได้เสีย เพิ่นน้อยใจเพิ่นว่าบ่ได้เสีย เพราะแล้ว ถอดตัวจะใส่มาให้เพิ่นดู
จ้า
ซื้อได้เด้อจ้ามีขายจ้า
ระวังไฟช็อตเด้อจะไปติดเวทีหลาย
ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวบอกกัน
เอาสดนะ
โอ้ กักกัก
โอเคเอาไหนก่อน อ๋อทางนี้รอได้เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวกิจกรรมบนเวทีมีอะไรจะแจกนะครับและพี่น้องนะครับตอนนี้เราจะตัดเข้าที่กลุ่มปิดแล้วนะครับขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับเด้อนะครับที่เสียสละเวลาอันมีค่านะครับมาให้แรงเชียร์แรงใจและขอบคุณ FC แฟนคลับพี่น้องที่ซื้อเข้ามาในกลุ่มปิดนะครับให้การสนับสนุนทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้นะครับอาจ